สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องกับเจ้าตัว Xiaomi Redmi 14C รุ่นใหม่ล่าสุดที่อัปเกรดมาจากตัว 13C ผมตัวนี้พีซื้อมา 2,900 บาทผมตัวนี้พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาใต้คลิปนี้เป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยบางคนค้นหาเองอาจเจอของปลอมนะครับแนะนำว่าให้กดซื้อผ่านในพีแนบให้ใต้คลิปเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยแล้วก็ถือว่าส่งเร็วมากผมตัวนี้พี่ครับผมทำการแกะกล่องเจ้าตัว Redmi 14C กับตัว RAM 6 จิกบวกเพิ่มอีก6 จิกกับ ROM 128 สเปคบอกเลยว่าสพีรู้สึกว่าจัดเต็มมากครับผมตัวนี้หน้าจอให้มาคือใหญ่มากผม 6.88 นิ้วหน้าจอ refresh คือ 120 Hz ครับพี่ผมจะทำการแกะกล่องเจ้าตัวนี้เลยครับผม บางครั้งเนาะราคาอาจจะมีขึ้นมีลงนะครับผมส่วนตัวซื้อมา 2,900 ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสเปคตัวนี้ Helio G81 ผม Octa Core สับตัว CPU นะครับนี่เลยนะครับ ซึ่งมีอยู่3สีผมตอนนี้นะครับที่วางขายที่ไทยนะครับนี่ครับ พี่ขอแกะผมตัวนี้นะครับแรมบวกเพิ่มเท่าตัวผมตัวแรมนะครับ6จิกก็บวกได้อีก6จิกนะผมรวมเป็น12จิกนะครับ สพีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเพียงพอนะตัวนี้นะครับ ปึ๊บ นี่ครับอันนี้คือภายนอกกล่องนะผมตัวนี้นะครับก็เขียนบอกว่าหน้าจอ 6.88 นะผมนิ้วแล้วก็หน้าจอเป็นตัวนี่ครับคือหน้าจอพี่รู้สึกว่า 110 Hz เพียงพอกล้องหลังให้มาเยอะมากเป็น AI Duo Camera ผมหน้าจอให้มาคือใหญ่แล้วก็กล้องถือว่า50 ล้านเพียงพอในการใช้งานผมตัวนี้ผมแรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกผมตัวนี้นะครับรอม128ผมตัวนี้นะเป็น Hyper OS เป็น Android 14 ผมตัวนี้นะแบตครับผมให้มา 5,160 มิลลิแอมผมตัวนี้นะครับนี่ครับกล้องหลังผมตัวนี้เห็นว่าเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับสำหรับสีที่พีสั่งมาผมตัวนี้เป็นสี blue หรือว่าสีน้ำเงินผมซึ่งในการเกรดสีของฝาหลังบอกเลยว่าทำตัวสีได้อย่างสวยจริงครับซึ่งพีดูในรูปบอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นสีที่สวยนะพี่เลยสั่งซื้อสีนี้มานะครับพี่ผมจะทำการแกะตัวกล่องเลยนะครับผมตัวนี้เนาะนี่ครับอันนี้ก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยผมตัวนี้นะนี่ครับขอแกะเลยผมตัวนี้ ปึ๊บ นี่ขอแกะเลย เรียบร้อยผมในการแกะนะครับผมแบบนี้เลยครับผมครับเราก็เอาเครื่องผมออกมาเลยครับผมตัวนี้ซึ่งแบตให้มาสับพีรู้สึกเยอะนะ 5,160 มิลลิแอมป์นะกับตัว fast charge 18 วัตต์ผมตัวนี้นะครับให้ fast charge มากับงบ 3,000 นะผม rate ตัวนี้นะครับนี่ครับพี่ขอทำการให้ดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างผมตัวนี้เขียนว่า Redmi ครับนี่ปึ๊บ ครับก็ถือว่ามีเข็มจิ้มซิมครับให้เราผมตัวนี้นะ แล้วก็ผมตัวนี้นี่ครับมีเคสครับซึ่งเป็นเคสใสนะครับ นี่สวยครับ ซึ่งบอกเลยว่าเคสใสของเจ้าตัว Xiaomi หรือว่า Redmi แถมมาให้เราอ่ะถือว่าโอเคมากครับ คือไม่ต้องทำอะไรเพิ่มผมมีเคสในกล่องแถมมาแล้วไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมตัวนี้ถือว่าเคสมีการปกป้องได้อย่างโอเคมากครับ หัวชาร์จผมตัวนี้ support ในการ fast charge หัวชาร์จให้มา33วัตต์ก็ถือว่าเพียงพอมากผม ซึ่งในตัวเครื่อง support 18 วัตต์ แต่หัวชาร์จพี่แกให้มาจัดเต็มมาก 33 วัตต์ครับ ถือว่าให้มาเกินสเปคของมือถือครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าอันนี้ขอชื่นชมในความแบบสปอร์ตผมตัวนี้นะ แล้วก็ผมตัวนี้คือเป็นสายชาร์จ Type A to Type C ครับ ซึ่งมาให้เราครบเลย สามารถนำหัวชาร์จตัวนี้ไปชาร์จกับตัว Poco M6 หรือว่า Poco M6 Pro หรือว่า Redmi Note 13 ซึ่งบอกเลยว่าดีมาก หรือว่าแท็บเล็ตของเจ้าตัว Redmi หรือว่าตัว Xiaomi นำหัวชาร์จไปชาร์จได้ เฮ้ยให้มาดีมากเลยอันนี้ขอชื่นชมเลยว่าให้มาอย่างแจ่มครับ มาดูว่าเฮ้ยตัวเครื่องเป็นไงบ้างเนาะสับตัวนี้ผมนี่ครับ ดูว่าผมตัวเครื่องผมพี่ผมจะขอแกะให้ดูเลยเนี่ยหู สีนี้อย่างสวยครับ บอกเลยว่าสีโคตรสวย คือดีไซน์ฝาหลังเนี่ย ราคาหลักหมื่น ครับบอกเลย ดีไซน์อย่างสวยอ่ะ โหดีไซน์ในการเก็บ detail สวยจริงครับ ซึ่งพีขอชื่นชมในการเก็บ detail ฝาหลังเลย ดูครับ เพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูนะว่าฝาหลังมันสวยไหมครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันสวยจริงครับ โหอย่างสวยอ่ะ ฝาหลังอย่างสวยครับ โหเล่นแสงดีมาก เก็บ detail ดีมากครับนี่ครับ เขียนว่า Redmi ผมตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมว่า คือเป็นตัวที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย ปีนี้ Xiaomi ทำมือถือได้อย่างลงตัวมากของตระกูล Redmi นะครับ โหอย่างสวยอ่ะ ด้านข้างมีปุ่มสแกนมือผมบริเวณด้านข้างนะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงนะครับ นี่ครับ รูหูฟัง 3.5 ลำโพง 1 ตัวผมอยู่ข้างล่างนะครับ ผมพอร์ต Type C ครับ ติดฟิล์มมาจากโรงงานเป็นฟิล์มใสให้เราเลยนะของตัวนี้ โห ดีไซน์อย่างสวยครับ เวลาโดนไฟก็ยังสวยนะตัวนี้ผมเวลาใส่เคสเนาะพี่ผมจะขอใส่เคสให้ดูเลยว่าใส่เคสเป็นไงบ้างผมซึ่งเป็นการแกะกล่องที่รู้สึกว้าวมากกับฝาหลังครับบอกเลยว่าฝาหลังสวยจริงนี่ครับ ใส่เคสก็ยังสวยครับ เฮ้ยดีไซน์อย่างแจ่มเลยอ่ะ โหดีไซน์สวยจริงผมตัวนี้นะครับ นี่สวยจริง พี่ให้ฝาหลัง 10 เต็ม 10 เลยกับ rate ราคา 3,000 ดีไซน์โคตรสวยอ่ะ คือดีไซน์จะคล้ายตัวแบบวงกลมแบบพรีเมียมมาก รู้สึกว่าเป็นมือถือที่พรีเมียมมากครับ ดูครับว่าตัวนูนของมาของกล้อง นี่ กล้องหลัง 50 ล้านเป็นตัว AI Camera ผมตัวนี้นะ กล้องหน้าให้มา 13 ล้าน ถือว่าเยอะผมในการเปิดเครื่องผมก็กดปุ่มที่ power ผมค้างไว้ครับ ตัวนี้เป็น Hyper OS เป็น L14 นะครับ นี่ครับ สามารถ support ในการดาวน์โหลดแอปธนาคารได้ทุกธนาคารนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องศูนย์ไทยสบายหายห่วงครับตัวนี้ พีชอบอ่ะ สวยงามอ่ะ ลงตัวมีไฟแฟกมีกล้องผมตัวนี้แล้วก็เลนส์ depth นะครับ เอาไว้ทำหน้าชัดหลังเบลอหรือว่า portrait นะครับตัวนี้ โหพีรู้สึกว่านะครับเป็น Hyper OS ผมตัวนี้ หน้าจอสับพีเนาะรู้สึกว่าหน้าจอสู้แสงดีครับ อันนี้พีเปิดไฟแบบเยอะๆนะครับผม สตูดิโอเนาะ4ดวงคิดดู แสงมันยังแบบโอเคมากสำหรับพีนะครับผมตัวนี้ ให้ดูใกล้ๆผมในการเก็บ detail โหเก็บ detail อย่างแจ่มอะ ชอบมากครับผมบอกเลย อันนี้แบบจากใจเลยว่าชอบจริงครับ นี่ครับ เขียนว่า Xiaomi Hyper OS ผมกล้องหน้าเป็นแบบตัว U หรือว่าหยดน้ำนะครับ ซึ่งหน้าจอให้มา 120 Hz นะผมตัวนี้ บอกเลยว่าสับพีรู้สึกว่าเพียงพอครับ CPU ผม MediaTek Helio G81 Ultra ผมตัวนี้เนาะขับเคลื่อนความเร็วเป็น Octa Core บอกเลยว่าสบายหายห่วง ตัว GPU ผมตัวนี้ Mali G52 MC2 นะผม ซึ่งเป็น CPU เล่นเกม ROV 60 เฟรมบอกเลยว่าสบายหายห่วง ซึ่งพีสัมผัส CPU นี้มาแล้วบอกเลยว่าเล่นเกมสบายครับ นี่ ง่ายผมในการกดในการ touch support ขึ้น 4G ผมตัวนี้นะครับ มาดูว่าช่องใส่ซิมสามารถใส่ได้กี่ซิมนะครับ ซึ่ง 2 ซิมอยู่แล้วแหละ <laughs> นี่ครับ2ซิมนะครับผมตัวนี้นี่ครับ เพิ่ม micro SD card อีกช่องรวมเป็น 3 ช่อง พียังรู้สึกว่ามือถือยี่ห้อของตัว Xiaomi ให้ช่องแบบนี้มาถือว่าดีมาก เพราะว่าเราใส่ 2 ซิมแล้วก็เพิ่ม micro SD card ในการจุตัวรูปภาพหรือว่าจุข้อมูลต่างได้อย่างเพียงพอครับ ถือว่าทำการบ้านมาดีมากครับผมตัวนี้นะครับครับ Support Wi-Fi เวอร์ชัน4 Wi-Fi 5 สามารถ Support ได้ ซึ่งอันนี้ขอชื่นชมครับ พี่ขอกรอกรหัสก่อนนะครับ ในการ Connect บอกเลยว่าตัว Xiaomi การจับ Wi-Fi ถือว่าไว้ใจผมในการใช้งานนะครับ นี่เฮ้ยหน้าจอมีความ smooth ต่างๆครับ ซึ่งพี่รู้สึกว่าให้มาสับพีนะ ถือว่าเพียงพอผมตัวนี้นะครับ แรม6จิกบวกเพิ่ม6จิกนะครับผมมันจะมีรุ่นแรม8จิกบวกเพิ่ม8จิกกับรอม256 แต่พี่รู้สึกว่า 128 กับงบ rate ไม่เกิน 3,000 ก็ถือว่าคุ้มผมตัวนี้ ความบางอยู่ที่ 8.22 มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ ตัวนี้ผมประมาณ 207 กรัม ก็ถือว่าน้ำหนักโอเคนะ หน้าจอผมตัวนี้เป็นหน้าจอแบบ HD พัดนะครับ 260 ppi นะครับ สู้แสงตัวนี้ 600 นินนะครับ ก็ถือว่าหน้าจอสู้แสงดีมากครับ นี่ สวยครับ สวยสวย body มีความสวยงามมากครับ แบตนี้ครับผมสับพีนะรู้สึกว่าแบตอึดครับ มีตัว NFC ด้วยผมตัวนี้นะครับ นี่ครับสับพีบลูทูธคือชอบบลูทูธมากบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.4 ด้วย ซึ่งพี่แกให้มาบอกเลยว่าจัดเต็มมากตัวนี้นะครับ เฮ้ยมัน touch มัน feeling มันดีอ่ะอันนี้พี่รู้สึกว่า feeling มันดีครับ สวย ชอบ body มากเอาตรงนะ แต่ ROM ของ Xiaomi ผมไว้ใจได้ผมเป็น ROM ดีอยู่แล้วแหละ ในการ touch อ่ะนี่ครับปึ๊บอันนี้คือ setup ตัวเครื่องนะครับผมนี่ครับเราก็ setup นะผมตัวนี้นะนี่ครับตัวนี้สามารถสแกนมือบริเวณด้านข้างที่ปุ่ม power ผมตัวนี้ครับเราตั้ง PIN ของผมตัวนี้ได้นี่ครับมันจะมีการจดจำครับ ซึ่งในการ setup ก็ถือว่าง่ายครับนี่ครับปึ๊บแบบนี้กดรหัสผมปึ๊บแบบนี้เลยนี่ครับ setup ผมในการ setup เสร็จแล้วเรากดรหัสผมนี่ครับสแกนนิ้วมือเลยปึ๊บผมคือถือว่าโอเคอ่ะสำหรับพีอ่ะคือ Xiaomi ทำสแกนนิ้วมือด้านข้างสำหรับพีนะรู้สึกว่าโอเคครับผมตัวนี้นี่ครับ เสร็จสิ้นครับ นี่ครับผมตกลงเลย ก็ทำการเตรียมโทรศัพท์มือถืออะไรพร้อมเพราะคือมัน setup ตัวเครื่องนะครับผมเฮ้ยก็ถือว่าเร็วนะนี่เฮ้ย CPU แสดงว่า CPU ดี เพราะมันเร็วสำหรับพีนะ รู้สึกว่ามันเร็วสบายหายห่วงครับ มีการใช้งานแบบลิ้นชักก็ได้ หรือว่าจะเป็นคลาสสิกก็ได้ส่วนตัวชอบแบบคลาสสิกครับ นี่ครับ ทันใจแน่นอนในการใช้งานครับ ตอนนี้กำลังเตรียมระบบครับผมตัวเครื่องกำลัง setup นะครับ ซึ่งใครแกะกล่องก็จับประมาณนี้ผม ซึ่งพีซื้อออนไลน์ประจำครับ รู้สึกว่าออนไลน์โปรโมชั่นมันจะโอเคมากครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อด้านล่างเป็นเครื่องศูนย์ไทยของ Xiaomi Thailand นะครับ ตัวนี้นะ นี่สำหรับการ setup ผมบอกเลยว่าหน้าจอคือพีทำการเปิดเครื่องมา หน้าจอสีสันสู้แสงดีมากครับ สีสันมีความสวยงามจริงครับหน้าจอผมในการ touch ในการกดลื่นไหลจริงครับ ซึ่งบอกเลยว่าเกินคุ้มมากผมตัวนี้ หน้าจออัตรา refresh คือ 120 เฮิร์ตซ์ครับผม พีจะขอตั้งค่าหน้าจอผมตัวนี้นะครับ มันโอเคมากครับผมนี่ครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ของฉันผมนี่ครับ พี่ผมจะขอการ setup ตัวเครื่องนะครับผมแบบนี้เลยนี่ครับ Android 14 ตัวนี้ผมแล้วก็นี่ครับ ข้อมูลผมตัวนี้นี่ครับ RAM 6 GB กับผมตัวนี้นี่ครับ CPU Helio G81 Ultra ครับ Octa Core 2.0 GHz ก็ถือว่าโอเคมากครับผมตัวนี้นะครับ นี่ครับบอกเลยว่ามันมีความลื่นไหลของหน้าจอมาผมตัวนี้นะครับ แล้วผมในการตั้งอัตรา refresh ในการตั้งก็คือการแสดงผลของหน้าจอครับนี่ครับเราก็ตั้งรู้สึกว่า touch ดีมากเลยอ่ะนี่ครับตั้งค่าผมตัวนี้ ซึ่งพีจะตั้งค่าเป็นตัวนี้ผมนี่ครับ 60 สูงสุดคือ 120 เฮิร์ตซ์ครับ ถือว่าสุดเจ๋งจริงครับผมตัวนี้ ตอนนี้ผมพีอัปเดตตัวเครื่องอยู่นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเครื่องมีความ smooth หากพีอัปเดตตัวเครื่องนะ เครื่องยังลื่นนะผมบอกเลยว่าสบายหายห่วงใช้งานครับ แอปครับ ตัวนี้สามารถใช้แอปคนในผมได้ด้วยนะ นี่ถือว่าโอเคมากเลยอ่ะ ครับตั้งค่าเก็บเพิ่มเติมครับ ซึ่งเราสามารถตั้งค่าผมตัวนี้ได้นะครับ มีเกมเทอร์โบผมตัวนี้ครับขยายหน่วยความจำผมตัวนี้2จิก3จิก4จิกเราก็สามารถขยายผมหรือว่าจะปิดก็ได้ ซึ่งบอกเลยว่าพี่ขยายก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับฟังก์ชันต่างๆครับ ครบอะครบแล้วไม่มีความลื่นไหลมาก พี่ชอบหน้าจอมากผมตัวนี้ แล้วผมตัวนี้สามารถ support กับแอปธนาคารได้อย่างสบายผม ซึ่งนี่ครับพี่ทำการดาวน์โหลดแอปมา Google ต่างๆครับก็ใช้งานได้อย่างเพียงพอเนาะตัวนี้ผมบอกเลยว่า ครบจบคุ้มครับกับงบตัวนี้กล้องหลังให้มา 50 ล้าน skin tone สับพีรู้สึกว่าใช้งานได้อย่างเพียงพอครับ ซึ่งพีไปทดสอบในเรื่องกล้องของผมตัวนี้ พี่ผมจะขอเข้ากล้องให้ดูนะครับ นี่ครับผมฟังก์ชันของกล้องนะครับ พีบอกเลยว่ากล้องคือมันจับโฟกัสได้อย่างแบบดีมากเลยอะผม คือแบบโหกล้องอย่างแจ่มมากล้องสี skin tone บอกเลยว่าไว้ใจผมในการใช้งานครับ ตัวนี้ 50 ล้าน กล้องหลังโหถ่ายได้ดีอ่ะเอ้ยถ่ายดีมากวิดีโอ 1080p 30 เฟรมนะครับสำหรับในการถ่าย 50 ล้านนะครับ ก็จะมีฟังก์ชัน 50 ล้านตรงนี้ผม นี่ครับปึ๊บนี่ครับ อารมณ์มันจะใกล้เคียงกับเจ้าตัวแบบ POCO M6 นะผมเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อของตระกูล POCO ใต้คลิปให้นะครับ นี่ครับ สเปคกล้องโหกล้อง 50 ล้าน บอกเลยว่า work มากครับ สีอย่างสวยอ่ะ สีสวย โอ้ สีสวยมากโหอย่างแจ่มอ่ะ คือภาพคมจริงครับซึ่งว่าคุณภาพเลนส์ให้มาถือว่าเจ๋งมากครับ พี่ผมจะขอถ่ายกล้องหน้าให้ดูว่ากล้องหน้าเป็นไงบ้างสำหรับกล้องหน้าบอกเลยว่า skin tone คือดีมาก กล้องหน้าให้มา 13 ล้านสพีถือว่าเพียงพอมากครับในการใช้งานครับ โหกล้องบอกเลยว่าพี่ให้ผ่านครับ กล้องหน้าตัว Redmi 14C อัปเกรดมาจาก 13C อย่างเยอะเลยรู้สึกว่ากล้องหน้ากล้องหลัง skin tone คือดีมากครับ คือพีสัมผัสตัวกล้องมารู้สึกว่าสเปคกล้องตัวนี้ถือว่าจัดเต็มมากครับในการใช้งานครับ พี่ผมทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆ บอกเลยว่ามัน support ดีมาก CPU ผมตัวนี้ใช้งานสับพีนั้นรู้สึกว่าเพียงพอ แบตให้มาถือว่าเยอะครับ นี่ครับเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากครับผมในการใช้งานนะครับ YouTube ผมตัวนี้ลำโพง1ตัวสับพีรู้สึกว่าเสียงดังฟังชัดดีผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่าลำโพงสับพีรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับตัว POCO M6 ผมเดี๋ยวพี่ขอแนบลิงก์ตัว POCO M6 ใต้คลิปให้นะครับนี่ครับผมเห็นไหมว่า feeling การ touch บอกเลยว่า touch ดีมาก touch ดีจริงครับโอ้โหเสียงดีมากเฮ้ยเสียงดีโหเสียงใช้ได้เลยครับผมบอกเลย
Still go, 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 yo, go, go, go.
สำหรับพีนะ พีรู้สึกว่าเสียงตัวนี้คือให้ผ่านเลย คุณภาพเสียงคือดีจริงครับ แล้วหน้าจอคือสู้แสงดีจริงครับ อันนี้พีขอชื่นชมหน้าจอ รู้สึกว่าหน้าจอผมสู้แสงได้อย่างเจ๋งมากครับนี่ครับ คือแบบหน้าจอโคตรสวยอ่ะ เพื่อนๆคิดหน้าจอมันสวยไหมคือมันสวยจริงครับ โหแต่พีรู้สึกว่าหน้าจอผมเปิดได้สูงสุดนะตัวนี้ผมนี่ครับให้ดูเลยว่าสูงสุดในการ support ก็คือ 4K 60 เฟรมเดี๋ยวพี่เปิดแค่ 1080p ก็สบายหายห่วงครับ หน้าจอมีความแบบ clean ๆดีครับ แล้วก็สู้แสงสับพีถือว่าโอเคมาก เกินคุ้มครับ และพี่รู้สึกว่า feeling ในการ touch ตัวนี้ผม 120 Hz อ่ะมันมี feeling การ touch โคตรดีเลยอ่ะ ดู คือปุ๊ดป๊าดดีครับ เฮ้ย work มากอะเป็นเผอที่บอกเลยว่าคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาใต้คลิปเนาะบางครั้งเราค้นหาเองอาจเจอของปลอมแน่นอนให้กดซื้อผ่านในพีแนบให้ใต้คลิปเป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยกับงบ 2,900 บางทีแล้วราคาอาจจะขึ้นจะลงส่วนตัวซื้อมางบ 2,900 รู้สึกว่าคุ้มมาก body สวย พี่ผมจะขอแนะนำเจ้าตัว POCO M6 M6 Pro หรือว่า Redmi Note 13 ตระกูลของเจ้าตัว Xiaomi ใต้คลิปให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ